ทำเรื่องขอลาออกจากการเป็นองคมนตรีและมารับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีอีกก็ เป็นไปได้นี่ เพราะ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ท่านก็เคยกราบบังคมทูลขอลาออกจากการเป็นองคมนตรีแล้วก็มารับหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรี แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ท่านทั้งหลาย จับสังเกต นี่ผม ถือว่าผมเป็นคนพูด คนแรกเลยนะครับ เรื่องดาบสอง แต่ว่าไม่ใช่รู้เฉพาะผมคนเดียวนะ ทุกคนก็ ประมาณสถานการณ์ไว้อย่างที่ผมประมาณ หลังการยุบพรรคก้าวไกล ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดไปจาก ที่หลายคนวิเคราะห์กันว่าถูกยุบ หลังการยุบพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะยุบในวันที่ 24 เมษายน 3 พฤษภาเนี่ยทุกวันพุธเนี่ยไล่ไปพุธที่ 24 ผมก็ต้องดูก่อนเดี๋ยวผมพูดผิดอีกจำวันไม่ได้ เขียนไว้อยู่ <laughs> ครับดูสักหน่อยก่อนเดี๋ยวพี่น้องจะหาว่าผมนี่ พูดไม่ตรงอีก เอาเดี๋ยวผมดูให้ ในวันพุธ ที่ 24 หรือ ในวันพุธที่ 8 พฤษภา หรืออาจจะเลื่อนไปถึง ปลายเดือนพฤษภา จะมีคำวินิจฉัยเรื่อง ของการยุบพรรคนี่ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อมีการจัดการยุบพรรคก้าวไกล ขบวนการกวาดต้อนสส ที่พร้อมจะเป็นงูเห่าก็จะเกิดขึ้น และผมก็เชื่อนะครับว่ามีงูเห่า จะมีมากมีน้อยไม่รู้แต่มีแน่ กระบวนการกวาดต้อนงูเห่าก็จะเกิดขึ้นคอกที่เปิดใหญ่ที่สุดก็คือคอกเพื่อไทยนั่น คอกที่สองก็อาจจะเป็นคอกของอิสระ อาจจะตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาแต่พรรคอาจจะไปเป็นพรรคที่ รอเข้าร่วมรัฐบาล อันนี้เราก็ต้องดูกันไป ส่วนพวกที่ไม่ยอมจะเป็น <coughs> พวกที่ไม่ยอมจะเป็นงูเห่า ก็จะต้องไปพรรค ใหม่ที่ ทีมงานการเมืองของก้าวไกลไปตั้งไว้ หลังจากนั้นแล้ว ดาบสองก็จะลงมือ ที่ผมต้องบอกท่านที่เคารพทั้งหลายว่าดาบสองจะลงมือเพราะ มีความเคลื่อนไหวแปลกๆ ทีมงานที่ทำหน้าที่เชียร์ นายกรัฐมนตรี ในรัฐบาลก่อน ท่านจำได้ไหมว่านายกรัฐมนตรีชื่ออะไร ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขณะนี้ รับรู้และรับสัญญาณได้ว่า กองเชียร์ของอดีตนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชากระดีกระดาเหลือเกินครับ กระดีกระดา ละลิกละลี เหมือนปลากระดีได้น้ำคำถามก็คือว่าหรือ ลุงตู่จะกลับมา น่าสนใจ ท่านทั้งหลายบอกว่าเอ้ย ไทกรเอาอะไรมาพูด เดี๋ยวนี้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านเป็นองคมนตรี ใช่ครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับพระมหากรุณาธิคุณจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าแต่งตั้งให้พลเอกประยุทธ์ได้ทำหน้าที่องคมนตรีถูกต้องครับเป็นเรื่องจริงรับรู้กันทั้งประเทศ แต่ในขณะเดียวกัน กฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีคุณสมบัติในการเป็นนายกรัฐมนตรีก็เพราะว่ายังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งของพรรครวมไทยสร้างชาติ อยู่ และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนี้ลาออกไม่ได้นะครับเป็นแล้วเป็นเลย จนกว่าจะถึงวันที่ยุบสภา หรือมีสภาใหม่นู่น หลายคนบอกว่า ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี มาแล้วและตอนนี้ท่านได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้ง เป็นองคมนตรีและท่านจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกทำไม เป็นองคมนตรีไปแล้วนี่ ไม่น่าจะกลับมาเป็นนายกนะ ท่านทั้งหลายครับ ประวัติศาสตร์ใน10 กว่าปีที่ผ่านมานี้ ท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ท่านเป็นองคมนตรีนะ แต่พอเกิดวิกฤตท่านก็ลาออกจากการเป็นองคมนตรีและก็เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นได้ปีกว่าแล้วก็ยุบสภาแล้วก็ให้มีการเลือกตั้งใหม่คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากพลเอกสุรยุทธ์ก็คือท่านสมัครสุนทรเวช ท่านพลเอกสุรยุทธ์เมื่อหมดวาระการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้กลับไปทำหน้าที่องคมนตรี เรื่องนี้มันเกิดขึ้นในอดีตมาแล้วไม่นานนี่10 กว่าปีมานี่นะครับไม่นานนี่ครับ ดังนั้นการที่พลเอกประยุทธ์ จะ ทำเรื่องขอลาออกจากการเป็นองคมนตรีและมารับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีอีกก็ เป็นไปได้นี่ เพราะ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ท่านก็เคย กราบบังคมทูลขอลาออกจากการเป็นองคมนตรีแล้วก็มารับหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำเรื่องกราบบังคมทูลลาออกจากการเป็นองคมนตรีเพื่อมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปลกไหมครับ <laughs> ไม่แปลกครับเพราะในอดีตก็เกิดขึ้น อันนี้ยกตัวอย่างไว้ ให้ท่านทั้งหลายได้เห็นว่า อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ในการเมือง ดังนั้น ถ้าดาบสองเข้าลงมือ ดาบสองลงมือไง ดาบสองลงมือนี่ ก็คือการชี้มูล ชี้มูลใคร ชี้มูลนายเศรษฐาทวีสิน ในความผิด กระทำการ ขัดจริยธรรมอย่างร้ายแรงในกรณี ทำผิดรัฐธรรมนูญ เข้าไปเกี่ยวข้องกับการ รับ แต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจระดับผู้กำกับให้กับสส พรรคเพื่อไทย มีเรื่องนี้ครับ เรื่องอื่นยังไกล เรื่องสะพานแสนสำราญยังไม่เข้าในระบบ ที่เอาของหลวงเนี่ย ไปแสวงหาประโยชน์ เข้าบริษัทตัวเอง เรื่องของการสมคบคิดกันเลี่ยงภาษี520กว่าล้านจากการขายที่ดินที่หลังสวนนั้น ตรวจสอบล่าสุด กรมสรรพากรยังสรุปไม่เสร็จ นานมาก เรื่องของการ โกงผู้ถือหุ้น จากกรณีซื้อที่ดินที่ทองหล่อ คณะกรรมการกำกับดูแลตลาดหลักทรัพย์ ยังอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนหาข้อมูล เรื่องไซฟอนเงิน ไปต่างประเทศจากการให้ต่างชาติ สัญชาติ ตองก้า มาซื้อที่ดิน ที่ถนนสุขุมวิท ตอนนี้ปปช.ประธานโทษครับตอนนี้ปปง.กำลังสอบเส้นทางการเงินอยู่ท่านทั้งหลายปปง.นี่ก็สำคัญปปง.บางเรื่องก็ช้าเหลือเกิน2 ปี 3 ปียังหาไม่ได้เลยว่าเงินที่นายตู้ฮาว เอาไปบริจาคพรรคพลังประชารัฐเป็นเงินที่ถูกต้อง ตามกฎหมายหรือไม่นี่หายังไม่ได้นะ แต่เรื่อง ยุบพรรคพลังประชารัฐนี่คาอยู่ในกกต.อยู่ตอนนี้ เช่นเดียวกัน คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินยังสรุปไม่ได้ว่า เงิน ของห้างหุ้นส่วนจำกัด บุรีเจริญคอนสตรักชั่น ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเป็นบริษัทของเลขาธิการพรรค นายศักดิ์สยามชิดชอบ ซึ่งทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนั้น เงินที่หจก.บุรีเจริญคอนสตรักชั่นซึ่งเป็นบริษัทที่ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่ จนทำให้นายศักดิ์สยามถูกตัดสิทธิ์ไปเนี่ย เป็นเงินที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นี่ปปง.ยังตอบไม่ได้ โอ้ทำไมบางเรื่องมันตอบยากเหลือเกินไม่มันช้าเหลือเกิน ดังนั้น ก็อีหลอบเดียวกันแหละครับ เงินที่โอนไป บัญชีต่างชาติในการซื้อขาย ที่ดินที่สุขุมวิทให้กับบริษัทสัญชาติตองก้า ประเทศตองก้านะ หมู่เกาะแปซิฟิกตอนใต้ดูนะไม่รู้ว่า ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเคยไปไหมนี่ขายที่ดินให้เขานี่รู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหนเนี่ย มันจึง ยังสอบไม่ได้ มันจึงเหลือเรื่องเดียวครับ ที่ผมต้องบอกให้ท่านทั้งหลายรู้ช้าๆชัดๆตอนนี้เหลือเรื่องเดียว ที่คนจะจัดการนายเศรษฐาทวีสินได้ พวกขั้วอำนาจเก่าทั้งหลาย พวกลุงทั้งหลาย มีเรื่องเดียวครับ ที่จะจัดการนายเศรษฐาทวีสินให้หลุด จากตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีได้มีเรื่องเดียวนั่นคือเรื่องที่ พี่ศรีสุวรรณ ไปร้องเอาผิดนายกรัฐมนตรีกระทำการผิดจริยธรรม อย่างร้ายแรงกรณีเข้าไปแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจและร่วมกันกระทำผิดกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีทั้งคลิปภาพมีทั้งคลิปเสียง เป็นคำรับสารภาพ ของนายกรัฐมนตรี ต่อที่ประชุมสสพรรค เพื่อไทย มีเรื่องเดียว ท่านอย่าไปจับเรื่องอื่น และดูจากกิริยาท่าทางของนายเศรษฐาทวีสินเขาก็ไม่ได้วิตกนะครับว่าเรื่องอื่นจะจัดการเขาได้ เพราะเขารู้นี่ ใครจะมาบอกให้นายเศรษฐาลาออกตอนนี้เขาไม่ออก คุณปู จะมาบอกให้ลาออกเขาก็ไม่บอกเขาก็บอกว่าไม่ออกเขาบอกแล้วว่าไม่ออกครับยืนยันชัดเจนว่ามาด้วยกันก็ตายด้วยกัน ขนาดคุณปูยังบอกเขาไม่ได้ว่าให้ลาออก จบแล้วครับ ท่านดร.ทักษิณหรือแม้กระทั่งนายหญิงบ้านจันทร์จะ บอกได้เหรอ ขนาดคุณปูบอกเขายังไม่ฟัง นี่ผมก็สรุปสั้นๆอย่างนี้แหละ เขาไม่ออก ดังนั้นคนที่จะลงมือจัดการนายเศรษฐาทวีสินซึ่งผมก็ไม่ทราบนะว่าเป็นใครนะผมยืนยันว่าผมไม่ทราบ รู้แต่ว่า มีเรื่องเดียวเท่านั้นที่จะจัดการนายเศรษฐาทวีสินให้ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ มีเรื่องเดียว นั่นคือเรื่อง โยกย้ายตำรวจ ตัวตำรวจเพื่อไทย ซึ่งคำร้องอยู่ที่ปปช.ถ้ากลุ่มคนที่เขาอยากจะจัดการนายเศรษฐาทวีสิน ก็มีแค่ทางเดียวก็คือ อ้อนวอน หรือดลจิตดลใจ ให้ปปช.เร่ง ชี้มูลในคดีนี้ เพราะจริงๆมันก็นานแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 รับเรื่อง2 เดือนแล้วก็ต้องแจกตอนนี้ มันกี่เดือนแล้วครับพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา มากกว่า4 เดือนแล้ว ถ้าถึง 21 เมษาก็5 เดือน 21 พฤษภาก็6 เดือน 180 วันพอดี มันจึงมีเรื่องนี้เรื่องเดียวครับ ดังนั้นถ้า กลุ่มที่ต้องการจะเป็นนายกรัฐมนตรีแทนนายเศรษฐาทวีสินเนี่ยไม่สามารถดลจิตดลใจ จุดธูป เรียกวิญญาณ ของเหล่าปปช.ทั้งหลายมาสั่งการทางจิตวิญญาณแล้วสั่งการให้ วิญญาณของปปช.ทั้งหลายนี่ เร่งชี้มูลเรื่องนี้ได้ก็จบครับนายเศรษฐาทวีสินก็ไม่มีใครทำอะไรได้ มีเรื่องนี้เรื่องเดียว ถ้าปปช.ไม่ชี้มูลนายเศรษฐาทวีสินในกรณีตั๋วตำรวจเพื่อไทย นายเศรษฐาทวีสินก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ บอก มีใครไปดิว ว่าจะเอาประชาธิปัตย์ เข้าร่วมรัฐบาล มีใครไปพบ กันที่ บ้านจันทร์ เคลียร์กันเรียบร้อย แต่นายเศรษฐาบอกว่าไม่เอา <laughs> นี่ ท่านเศรษฐาครับ ที่ท่านไม่เอาเนี่ย ท่านหันไปดู คนที่กำลังถูกพักโทษอยู่ตอนนี้เนี่ยเขาพอใจไหมเนี่ย <laughs> ท่านพูดตัดหน้าเขาเนี่ยว่าพอแล้วไม่เอาแล้วไม่ปรับ ดังนั้น ถ้าปปช.ไม่ชี้มูลกรณีตั๋วตำรวจเพื่อไทย ฝันเอา ผมบอกกับคนที่จะแย่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปจากนายเศรษฐาทวีสินนะครับ ฝันไปเถอะ พวกท่านฝันไปเถอะว่านายเศรษฐาทวีสินจะลาออกฝัน เขายืนยันแล้วว่าเขาไม่หมูเหมือนท่านสมัครสุนทรเวชท่านสมัครนี่หลุดเพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะไปทำกับข้าว มีผลประโยชน์ทับซ้อน จึงต้องออกจากนายกแต่ว่าก็สามารถกลับมาเป็นนายกใหม่พอดี ตระกูลชินวัตร ไม่เอาเขาไปเอาสมชายวงศ์สวัสดิ์น้องเขยขึ้นมาเป็นมันก็เลยพังไงที่ผมบอกว่าถ้าท่านสมัครเป็นนายกอยู่นี่ กองทัพก็ทำอะไร บีบ นายสมชายประธานโทษบีบนายสมัครไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ก็ด้วยความผิดพลาดทางการเมืองที่ไปเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีนั่นแหละครับก็เลยจบ ยุบพรรคพลังประชาชน ท่านทั้งหลายครับ แล้ว ถ้ากลุ่มที่ต้องการจะแย่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จากนายเศรษฐา สามารถดลจิตดลใจ ให้ปปช.เนี่ย เร่งรัดในการชี้มูลคดีนี้ได้ จะไล่เวทมนต์คาถาแบบไหนไม่รู้ละแต่ดลจิตดลใจ ได้นี่ถ้าชี้มูลปั๊บ มันจะเกิดอะไรขึ้น หากปปช.ลงมติชี้มูลว่านายเศรษฐา ทวีสินในฐานะนายกรัฐมนตรีกระทำการผิด จริยธรรมอย่างร้ายแรงกระทำการขัดจริยธรรม ตามประมวลจริยธรรม กรณีเรื่องตั๋วตำรวจเพื่อไทย พอลงมติชี้มูลเท่านั้นแหละ ประกาศมติ นายเศรษฐาทวีสิน จะ ถูก สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีทันที สมมุติว่าอันนี้ผมสมมุตินะ อาจจะไม่เกิดขึ้นอย่างที่ผม สมมุติก็ได้